ตอนนี้นะครับผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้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 นนะครับหลายคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนเนี่ยอาจจะได้ยินเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแล้วก็มีแต่คนสงสัยนะครับว่าเอ้ยผมลงทุนใน S and P ดีกว่าไหมครับหรือลง etf ดีกว่าหรือผมไปซื้อกองทุนรวมมันตอบโจทย์มากกว่าไหมครับคำตอบจริงๆนะครับก็คือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณคือใครแผนการลงทุนคุณเป็นยังไงมีรายได้เท่าไหร่รับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นั่นเองถ้าคุณตอบจุดนั้นได้คุณถึงจะรู้ว่าคุณควรจะเลือกลงทุนอะไรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาย่อยให้ฟังแบบง่ายๆเลยว่าเฮ้ย S and P 500 ETF และกองทุนรวมเนี่ยไอ้ที่เป็นคำพูดที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้มันต่างกันยังไงแล้วแบบไหนเนี่ยเหมาะกับใครมาฟังกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับ S and P 500 คืออะไรพูดง่ายๆเลยเนี่ย S and P 500 จริงๆเขาเรียกว่าเป็นดัชนีที่ไปลงทุนในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานั่นเองเพราะถ้ามองง่ายๆก็คืออะไรครับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐเนี่ยก็จะต้องเป็นบริษัทใหญ่ระดับโลกรายได้มีกำไรมีสินค้ามีและบริการอะไรเนี่ยครอบคลุมหลากหลายมันถึงจะกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณซื้อหรือลงทุนใน S and P 500 หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณไปซื้อหุ้นของทุกบริษัทใน S and P 500 เนี่ยแหละคุณก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นคุณมีส่วนแบ่งในพวกรายได้กำไรของเขาคล้ายๆผู้ถือหุ้นเลยเพราะนั้นถ้าในระยะยาวเนี่ยหุ้นของบริษัทห้าร้อยบริษัทเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคุณก็จะรวยขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันซึ่งโดยระยะยาวแล้วจริงๆเนี่ยถ้าไปดูผลตอบแทนของ S and P 500 เนี่ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณสักแบบ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาที่เราวัดได้หรือในบางช่วงเวลาก็อาจจะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็มีถ้าอยู่ที่ปีที่เราวัดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากย้ำด้วยก็คือห้าร้อยบริษัทเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิมตลอดนะครับเพราะว่าถ้าบางบริษัทที่มันอาจจะไม่เติบโตแล้วหรือย่ำแย่ไปหรือมีบริษัทใหม่ที่เขามี innovation ขึ้นมาค้าขายได้ทั่วโลกโตขึ้นมาเนี่ยบริษัทที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะถอยออกไปนะครับบริษัทที่เติบโตมาใหม่จะเข้ามาอยู่ใน S and P 500 แทนนะครับเพราะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกลุ่มที่อยู่ใน S and P 500 แบบยี่สิบ ปีที่แล้วอาจจะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มแบบ conglomerate อ่ามี consumer มีนู่นมีนี่แต่ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีเริ่มเติบโตขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นในกลุ่ม S and P 500 ตัว top ๆเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับ AI อ่ะเช่น Nvidia Apple Tesla Amazon Google Meta อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกเลยว่าการลงทุนใน S and P 500 ไปเลยเนี่ยก็จะสบายๆเพราะสุดท้ายคุณจะได้เป็นเจ้าของบริษัทที่ดีที่สุดในโลกอยู่เสมอๆนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าคุณที่พูดกันว่าเฮ้ยไปลง S and P 500 จริงๆแล้วโดยตัวมันเองเนี่ยคนทั่วไปอ่ะไม่สามารถลงทุนใน S and P 500 ได้แบบตรงๆนะหมายถึงก็คือเฮ้ยอยู่ๆคุณจะเอาเงินของคุณเนี่ยไปซื้อหุ้นทุกตัวใน S and P 500 บางคนหนึ่งก็คืออาจจะมีเงินไม่ถึงหรอกคุณต้องไปซื้อหุ้นห้าร้อยตัวเนอะหรือบางคนอาจจะมีเงินถึงก็ได้แต่อะไรครับการที่จะซื้อหุ้นห้าร้อยตัวมันไม่ได้ซื้อทุกตัวเท่าๆกันเนอะเขาก็จะมีการจัดน้ำหนักตาม Market Cap ของแต่ละหุ้นด้วยแล้วแต่ละหุ้น Market Cap อ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับหรือใน ทุกๆกี่เดือนเขาก็จะมีการรีวิวว่าหุ้นตัวไหนเข้าหรือออกจาก S&P 500 อีก ซึ่งคนส่วนมากไม่มีเวลาที่จะต้องไปติดตามดูขนาดนั้น และปรับสัดส่วนได้ตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สุดเลยก็คือ S&P เนี่ยมันก็คือบริษัทที่ดีที่สุดในอเมริกา ห้าร้อย ตัวแรกนะครับ S&P 500 แต่ถามว่าคุณจะไปลงทุนตรงๆ ได้ไหมก็บอกว่าได้แต่ยากและคนทั่วไปเขาไม่ทำกันหรอกนะครับ มันก็เลยมาเป็นอย่างที่สองนะครับว่าคุณจะต้องไปลงผ่านกองทุนรวมหรือว่า ETF เพราะนั้นก็มาอันที่ สอง เรากองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมก็คือการที่เราทุกคนเนี่ยรวมเงินกันมาเรียกว่าเป็นกองทุนครับเอาเงินมา แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนมีผู้จัดการกองทุนบริหารให้ หรือกองทุนมีนโยบายการลงทุนในทรัพย์สินอะไร ก็จะไปซื้อขายตามนั้น เช่นเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้เลย S&P 500 คุณไปลงตรงๆมันยาก แต่ถ้าคุณไปลงทุนในกองทุนที่เขาลงทุนใน S&P 500 แบบนี้สบายเลยเพราะว่าอะไรครับ สมมติทุกคนเนี่ยลงทุนคนละ หนึ่งพัน บาท แต่มีคน หนึ่ง ล้านคนลงทุนในกองทุนเนี่ยกองทุนก็มีเงิน หนึ่งพัน ล้านถูกไหมครับเงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยผู้บริหารกองทุนเขาก็จะไปซื้อหุ้นใน S&P 500 เนี่ยให้ได้ทุกหุ้นแล้วก็เฉลี่ยให้ได้ตามสัดส่วน เมื่อไหร่ที่มีการปรับหุ้นเข้าออกมีการปรับสัดส่วนอะไรก็ตาม เงินลงทุนก็จะถูกปรับตามนั้นเลย ผู้ลงทุนก็ไม่ต้องทำอะไรเลย มีการลงทุนในกองทุนรวมที่ไปลงใน S&P 500 แบบนี้จบเลย คุณก็จะได้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับ S&P 500 ทำไมใช้คำว่าใกล้เคียงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากองทุนเองมันก็จะต้องมีค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการการอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เท่ากับการเอาเงินไปลงทุนใน S&P 500 แบบตรงๆ แต่คุณอาจจะได้น้อยกว่ามากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งกองทุนส่วนมากถ้าอย่างในประเทศไทยที่ไปลง S&P 500 เนี่ยก็อาจจะมีค่าบริหารจัดการอยู่สักประมาณ ศูนย์ จุด something เช่น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางที่ที่คิดแพงๆเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ นั่นก็คือผลตอบแทนที่คุณจะหายไปจากการลงทุนผ่านกองทุนรวมนั่นเองนะครับ และตัวกองทุนรวมเนี่ยเราก็สามารถวัดผลตอบแทนได้ง่ายๆ เพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเขาจะต้องมีการสรุปมูลค่าหรือที่เรียกว่า เอ็น เอ วี นะครับ Net Asset Value เนี่ยวันละ หนึ่ง ครั้ง เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะดูได้ว่าเงินลงทุนของเราที่ลงทุนไป หนึ่งพัน บาท พอผ่านไป หนึ่ง วันมันกลายเป็นเงินเท่าไหร่ ผ่านไป สอง วันจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่ อันเนี้ยก็จะอยู่ที่อะไรครับ ทรัพย์สินที่เราไปลงทุนว่ามันขึ้นลงแค่ไหน ถ้าสมมติเราไปลงทุนกองทุนรวมที่ลง S&P 500 พอสิ้นวันเขาก็จะไปสรุปแล้วว่าไอ้หุ้น ห้าร้อย ตัวเนี่ยมันมีการขึ้นลงขึ้นลงยังไง แล้วเงินทั้งหมดในกองทุนขึ้นลงเท่าไหร่ คุณก็จะได้ผลตอบแทนตามนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นอันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะลงทุนในทรัพย์สินอย่าง S&P 500 หรือลงทุนในทองคำลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี หรือลงทุนในทรัพย์สินอะไรก็ตาม แต่เราไม่อยากจะต้องวุ่นวายไปเลือกไปบริหารจัดการซื้อขายอะไรเองเนี่ยก็มาลงทุนในกองทุนรวมได้ ถัดมาอย่างสุดท้ายนะครับก็เรียกว่าเป็นแบบนวัตกรรมล่าสุดเลยสำหรับคนที่อยากได้ผลตอบแทนการลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ แบบดีแล้วก็มากขึ้นกว่ากองทุนรวมนั่นเอง สิ่งนี้เรียกว่า ETF นะครับ โดยคำของมันแล้วจริงๆเนี่ย ETF อ่ะย่อมาจาก Exchange Traded Fund เพราะนั้นแปลตามตัวเลยนะครับ ก็คือกองทุนที่ซื้อขายในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ มันเป็นเหมือนกองทุนรวมเลย ก็คือทุกคนรวมเงินกันไป แล้วเขาก็ไปซื้อขายหุ้นตามนั้น เพราะนั้นถ้าคุณไปซื้อ ETF ที่ลงทุนใน S&P 500 มันก็จะเหมือนคุณไปลงทุนในกองทุนรวมที่ไปซื้อ S&P 500 เนี่ยแหละมันเหมือนกันเลยในเรื่องของการบริหารจัดการซื้อหุ้นถ้าเขาไปลงทุนในทรัพย์สินเดียวกัน แต่ข้อดีของ ETF ที่มีมากกว่ากองทุนรวมคืออะไร หนึ่ง ก็คือเขาสามารถซื้อขายได้แบบ real time ในตลาดหุ้นเลยถูกไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่ากองทุนรวมเนี่ยเรารู้มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยทุกสิ้นวันถูกไหมแต่ ETF เนื่องจากมันซื้อขายเหมือนตลาดหุ้นเพราะนั้นมันจะมีราคา real time ที่ทุกคนรู้ได้เลยว่าตอนนี้ ETF มีราคาเท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่ก่อนที่จะต้องไปสิ้นวันเพราะนั้นนักลงทุนอาจจะสามารถตัดสินใจได้เองเลยก็ได้นะครับข้อที่สองนะครับก็คือ ETF เนี่ยมันมีหลากหลายมาก แล้วมันสามารถกระจายการลงทุนแบบได้หลากหลายได้เยอะแยะมากมาย บางเคสอาจจะมากกว่ากองทุนรวมอีกนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าจำนวน ETF ที่อเมริกาเนี่ยมีมากกว่าจำนวนหุ้นที่อเมริกาแล้วด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าคุณจะอยากลงทุนในทรัพย์สินอะไรเนี่ยต้องเรียกว่า ETF มีหมดเลย เพราะนั้นทุกคนสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงหรือสร้างพอร์ตการลงทุนของคุณได้อยู่ในพอร์ตเดียวเลย นั่นแหละครับก็คือข้อดีของ ETF อีกอย่างหนึ่งที่มันกระจายการลงทุนได้เยอะ มันสามารถสร้าง portfolio ที่กระจายความเสี่ยงได้เยอะมาก เช่น เราอาจจะอยากลงทุนใน S&P 500 ได้ แต่เราก็บอกว่ามันมีความผันผวนที่สูง เพราะนั้นเราไปซื้อ ETF ที่เป็นพันธบัตรของสหรัฐไว้ก็ได้ หรือเรามองว่าเราอาจจะไปซื้อ ETF ประเทศกลุ่มกำลังพัฒนาเพื่อกระจายความเสี่ยงส่วนหนึ่งไปพวกประเทศจีนอินเดีย พวกนี้คุณก็สามารถซื้อ ETF หลากหลายตัวเนี่ยมาประกอบเป็นพอร์ตให้คุณกระจายความเสี่ยงสร้างพอร์ตที่มั่นคงได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะยืดหยุ่นกว่ากองทุนรวมนะครับเพราะความหลากหลายกองทุนรวมก็อาจจะน้อยกว่า และไม่ได้ซื้อขายสะดวกสบายเท่ากับ ETF นั่นเองนะครับและสุดท้ายเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่เหนือกองทุนรวมก็คือด้วยการที่ ETF เนี่ยมีการจัดการแล้วก็ต้นทุนในการที่จะสร้าง ETF บริหารจัดการ ETF เนี่ยมันถูกกว่ากองทุนรวมเพราะนั้นค่าธรรมเนียมของ ETF ก็จะถูกกว่าค่าธรรมเนียมของกองทุนรวมค่อนข้างเยอะมาก ยกตัวอย่างอย่างกองทุนรวมเมื่อกี้ที่บอกว่าไปลงทุนใน S&P 500 เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยค่าธรรมเนียมต่ำๆอาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ของ ETF เนี่ยถ้าคุณลง ETF ที่อเมริกาที่เป็นลงทุนใน S&P 500 เนี่ยค่าธรรมเนียมคือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์น้อยกว่ากัน สิบ เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเราได้เงินเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับในการที่ไปลงทุนใน ETF มากกว่ากองทุนรวม นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่า ETF เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ได้รับความนิยมสูงมากๆในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเงินเนี่ยไหลออกจากกองทุนรวมต่างๆมาเข้า ETF หมดเลยเพราะความสะดวกสบายและความเป็นนวัตกรรมทางการเงินอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็ที่สำคัญก็คือค่าธรรมเนียมเขาถูกมากๆโอเคตอนนี้เรารู้จัก S&P 500 ETF กองทุนรวมไปหมดแล้วนะครับก็มาสรุปอีกทีนะครับเพื่อให้เข้าใจว่า S&P 500 เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือแนวทางหรือกลยุทธ์การลงทุนที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายนั่นเองว่าถ้าคุณไม่รู้จะลงทุนอะไรคุณลงทุน S&P 500 นี่คือกลยุทธ์นะคุณซื้อหุ้นทุกตัวที่ดีที่สุด ห้าร้อย ตัวแรกของสหรัฐอเมริกา คุณค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าระยะยาวเนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทน หกถึ ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะนั้น S and P ห้าร้อย เนี่ยคือกลยุทธ์ แต่ถามว่าคุณทำตามกลยุทธ์นี้ยังไง ถ้าคุณมีเงินไม่เยอะ คุณไม่สามารถมีเวลาไปนั่งเฝ้าจอซื้อหุ้น ห้าร้อย ตัวได้ ก็เลยมีกองทุนรวมหรือ etf เนี่ยเป็นพาหนะที่จะทำให้คุณไปถึงจุดหมายนั้น มันก็มีได้ทั้งแบบไปช้าไปเร็วเดินไปขึ้นเครื่องบินนั่งรถไปอะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันก็คือ etf เนี่ยก็จะเป็นยานพาหนะที่เร็วกว่ากองทุนรวม เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูกกว่า มันซื้อขายได้ มันจัดพอร์ตง่าย มันทำทุกอย่างได้แบบสะดวกสบายกว่ากองทุนรวม เพราะนั้นก็คือพาหนะที่คุณไปถึงเป้าหมายทางการเงินของคุณได้เร็วกว่าสะดวกสบายกว่า แต่ละอย่างเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ เรื่อง S and P ห้าร้อย ตัดไปได้เลยนะครับ เหมือนที่คนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมลง S and P ห้าร้อย S and P ห้าร้อย เนี่ยจริงๆ คือสิ่งที่คุณจะทำอ่ะคือคุณจะไปลงกองทุนรวมหรือ etf ที่มันลงใน S and P ห้าร้อย เพราะคิดว่ายุคปัจจุบันคงไม่มีใครที่จะไปซื้อหุ้น ห้าร้อย ตัวด้วยตัวเองนะครับ คนที่อยากลงกองทุนรวมเนี่ยก็คือคนที่แบบอยากลงทุนแบบสบายๆ ไม่ต้องเห็นราคามาก และก็ลงทุนไปมีผู้จัดการกองทุนมาลงทุนให้มีพนักงานอ่ามาคอยดูแลคอยถามเราว่าเฮ้ยกองทุนรวมตรงนี้เป็นยังไงให้คำแนะนำเราได้แบบนี้อันนี้คือกองทุนรวมนะครับแต่ข้อเสียคือค่าธรรมเนียมมันก็จะสูง etf ก็คือคนที่เริ่มมีความรู้สามารถเลือกลงทุนด้วยตัวเองได้แล้วเอ้ยฉันอยากลงทุน S and P ห้าร้อย ต้องลง etf ไหนผลตอบแทนเป็นยังไงดูตัวเลขย้อนหลังอะไรได้ฉันอยากจะสร้างพอร์ตที่กระจายความเสี่ยงทั่วโลกนอกจาก etf S and P ห้าร้อย ฉันต้องซื้ออะไรอีกบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือ etf เนี่ยซื้อง่ายสะดวกสบายและค่าธรรมเนียมต่ำนั่นเองเพราะนั้นถ้าคุณลงทุนมานานๆแล้วก็ไป etf ได้เลยแต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนยังไม่ค่อยแน่ใจคุณก็ไปกองทุนรวมไปคุยกับตัวแทนที่ขายกองทุนรวมได้เขาก็จะให้ข้อมูลได้อันนี้แล้วแต่คนสบายใจเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามาถึงยุคดิจิตอลกันแล้วนะครับ etf คือคำตอบมากกว่ากองทุนรวมนะครับและก็สิ่งสำคัญนะครับที่ทุกคนต้องจำไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการลงทุนที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณได้ผลตอบแทนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เนอะเพราะการลงทุนทุกอย่างต้องเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงมาด้วยเสมอเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการได้ผลตอบแทนสูงมากแต่คุณนอนไม่หลับคุณรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยคุณก็จะไม่ดีบางครั้งเวลาที่มันผันผวนสูงๆแล้วหุ้นมันตกเนี่ยคุณอาจจะไปตัดสินใจขายแล้วกลายเป็นว่าคุณจะขาดทุนคุณไม่สามารถทำตามเป้าหมายระยะยาวคุณอยู่ไม่ไหวคุณทนขาดทุนไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยก็คือชีวิตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องลงแค่ S and P ห้าร้อย ก็ได้อย่างที่บอกนะครับว่า S and P ห้าร้อย คือกลยุทธ์การลงทุนแบบหนึ่งแต่ถามว่าเหมาะกับทุกคนไหมก็อาจจะไม่ใช่อย่าง S and P ห้าร้อย ต้องบอกอ่ะระยะยาวเมื่อกี้เราบอกนะครับว่าอาจจะได้ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่บางปีเนี่ยมันอาจจะขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ยกตัวอย่างอย่าง subprime สองพันแปดนะครับ S and P ห้าร้อย เนี่ยตกมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้ไหมถ้าอยู่ๆคุณลงทุนไปแล้วพอร์ตร่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนโควิดภายในระยะเวลาประมาณแบบไม่ถึงสองเดือนนะ S and P ห้าร้อย ตกมา สาม สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้ไหมคุณนอนหลับไหมเพราะนั้นถ้าคุณนอนไม่หลับรับไม่ได้แสดงว่า S and P ห้าร้อย ไม่เหมาะกับคุณคุณก็จะต้องมีการกระจายความเสี่ยงมากขึ้นอาจจะถือ S and P ห้าร้อย ได้แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแบบนั้นเพราะนั้นเนี่ยตามทฤษฎีแล้วเขาเลยมีการจัดการการลงทุนนะครับถ้าเป็นเอาทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดบนโลกใบนี้นะครับก็คือตัว Modern Portfolio Theory ที่ใช้จัดการเงินให้คนเยอะมากที่สุดเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าคุณเอาทรัพย์สินอย่างพวก S and P ห้าร้อย นะครับหุ้นอเมริกาหุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วกลุ่มกำลังพัฒนาหรือว่าทรัพย์สินที่มันไม่ correlate กับตลาดหุ้นเช่นพันธบัตรพวกเนี้ยเอามาจัดเป็นพอร์ตเนี่ยมันก็จะบอกได้เลยว่าถ้าคุณต้องการผลตอบแทนเท่านี้คุณต้องรับความเสี่ยงเท่าไหร่หรือถ้าคุณรับความเสี่ยงแบบเฮ้ยติดลบเกิน ยี่สิบ ไม่ได้คุณจะได้ผลตอบแทนสูงสุดที่เท่าไหร่พวกเนี้ยคุณก็สามารถเอามาใช้จัดพอร์ตได้เพราะในความเป็นจริงแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลตอบแทนการลงทุนของคุณนะจริงๆมันไม่ได้มาจากการที่คุณเลือกนู่นเลือกนี้ได้ดีหรอกนะจริงๆแล้วมันมาจากการจัดพอร์ตที่ดีมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีเพราะมันจะทำให้พอร์ตคุณเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนก็ตามนะครับเพราะนั้นก็ง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าคุณมีแผนทางการเงินไว้เรียบร้อยแล้วต้องได้ผลตอบแทนปีละเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คิดกลับมาแล้วก็ไปดูว่ามีพอร์ตการลงทุนแบบไหนที่ให้ผลตอบแทนแบบนั้นกับเราได้โดยที่เรารับความเสี่ยงต่ำที่สุดสุดท้ายนะครับใครที่เรียนรู้เรื่องการลงทุนทั้งหมดนี้แล้วอยากเริ่มต้นลงทุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าอยากให้เทคโนโลยีสร้างระบบเงินลงทุนที่ดีให้แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรมากสามารถลงทุนไปได้อย่างเดียวแล้วให้เงินเราเติบโตเนี่ยที่ Jitta Wealth เนี่ยมีครบให้ลงทุนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน omni fund ที่เป็นการลงทุนทั่วโลกกระจายความเสี่ยงผ่านกองทุนรวมเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือใครที่ชอบลงทุนใน etf เราก็มี global etf ให้ลงทุนนะครับกระจายความเสี่ยงทั่วโลกเหมือนกันเริ่มต้นลงทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ thematic diy นะครับสามารถเลือกลงทุนในธีมต่างๆได้หรือลงทุนใน S and P ห้าร้อย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครอยากลงทุนก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับทุกแบบนะครับมีระบบ Auto Rebalancing คอยดูแลคอยจัดการพอร์ตคอยทำทุกอย่างให้คุณทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมีง่ายๆที่ต้องทำอยู่อย่างเดียวก็คือตั้ง dca แบบอัตโนมัติให้เงินมันตัด auto ไปเลยที่เหลือคือคุณก็ใช้เวลาทำนู่นทำนี่ของคุณไปให้เงินที่คุณตัดมาลงทุนทุกเดือนอ่ะมันสร้างความมั่งคั่งแทนคุณไปเองสุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าการลงทุนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเริ่มนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเริ่มต้นวันนี้เลย วางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้แล้วรีบลงทุนให้เร็วที่สุดนะครับแล้วปล่อยเวลาให้มันทำงานแทนเราเพราะผลตอบแทนทบต้นเนี่ยจะทำงานได้แบบดีมากๆที่สุดเนี่ยก็คือเวลาที่มันผ่านไปนานๆที่สุดนั่นเองนะครับเพราะนั้นเริ่มลงทุนวันนี้แล้วคุณจะไม่มีทางเสียใจแน่นอนครับขอเชิญทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้กับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับและถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วฉันจะลงทุนยังไงให้ได้ผลตอบแทนดีฉันจะเกษียณด้วยพอร์ตแบบไหนดีนะครับก็ชวนดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับตัว global etf คืออะไรนะครับ